ข้อที่ 78 การเข้าใจเห็นด้วยว่า ยักษาแม่ลูกผีไม่จำต้องถวายบูชาอาหาร การเข้าใจว่าพวกเราไม่ต้องเอาอาหารต่างๆเซ่นไหว้แก่ ยักษากับแม่ลูกผีนั่นคือความเข้าใจที่ผิด ยักษากับแม่ลูกผี พวกเราต้องทำบุญอาหารอุทิศให้พวกเขาได้บริโภคเขาทั้งหลายก็คือสรรพสัตว์เช่นกัน พวกเขาเพียงแต่มีความเข้าใจที่ชั่วร้าย พวกเราควรสั่งสอนให้พวกเขามีความรู้ความเห็นที่ถูกต้อง ทำคุณประโยชน์แก่สรรพสัตว์ ต้องคิดหาวิธีสั่งสอนเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเขา ทำบุญให้พวกเขาบูชาพวกเขา ทำให้พวกเขาซึ้งใจเปลี่ยนความชั่วร้ายเป็นกุศลความดี ข้อที่ 79 การเข้าใจเห็นด้วยว่าผู้ที่จะศึกษาธรรมฟังธรรมต้องนำเงินมาแลกกัน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็มีเหตุการณ์เช่นนี้ ผู้ที่ต้องการศึกษาธรรมฟังธรรมเข้ามาในวัดอย่างแรกต้องนำเงินมาให้จึงจะได้หากไม่นำเงินมาให้ก็อย่าได้มาฟังธรรมศึกษาธรรม เมื่อก่อนโน้นข้าพเจ้าอยู่ในวัดเหล่านี้ได้พบเห็นอยู่เสมอ อะไรนิดอะไรหน่อยก็ถามว่าวันนี้คุณนำเงินมาทำบุญหรือเปล่า ถ้าไม่ได้นำเงินมาทำบุญก็อย่าได้เข้าไปนะ ท่านไม่ได้เอาเงินมาก็อย่าได้ไปฟังธรรม วันนี้เปิดสำหรับคนทำบุญจึงจะเข้าไปได้นะ คนที่ทำบุญแล้วจึงจะเข้าไปในห้องพิธีห้องอาหารรับประทานอาหารได้ คนอื่นๆเข้าไปไม่ได้นะอย่างนี้แย่มากๆเพราะว่าสรรพสัตว์นั้นมีร่ำรวยมียากจนพวกเราต้องรักใคร่ห่วงใยพวกเขา หากพวกเขายากจนจริงๆพวกเรายังจะต้องให้เงินแก่พวกเขา พวกเราไม่สมควรพูดว่า จะต้องเอาเงินมาจึงจะมาศึกษาธรรมฟังธรรมกินข้าวได้อย่างนี้ไม่ถูกต้องทำไม่ได้อย่างเด็ดขาด ข้อที่ 80 การเข้าใจเห็นด้วยกับผู้ฟังธรรมนั้นดูหมิ่นละเลยเสียงธรรม ผู้ฟังธรรมนั้นดูหมิ่นละเลยเสียงธรรม ทำตัวสบายๆเข้าใจว่าไหนๆก็ไม่ต้องใช้เงินแลกมาฉันก็ไม่ทำบุญละ ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ฉันไม่ต้องทำอะไรเลยฉันก็เพียงแต่ฟังไปอย่างนั้นก็ดีแล้ว นั่นคือการละเลยดูหมิ่นพระรัตนตรัย การดูหมิ่นละเลยเสียงธรรมอาศัยโทษข้อนี้ก็จะไม่สามารถสำเร็จแล้ว พระพุทธธรรมนั้นล้ำค่าเพียงใด ดูหมิ่นและละเลยได้หรือ หากท่านสามารถช่วยได้แค่ไหนก็ช่วยแค่นั้น แต่หากท่านยากจนจริงๆไม่สามารถทำบุญได้ ก็สามารถฟังธรรมได้เป็นปกติ ฟังธรรม1 ครั้งก็ได้ ฟังธรรม100 ครั้ง ฟัง 1,000 ครั้งก็ยังได้ ท่านอาจารย์ล้วนช่วยเหลือท่านได้ แต่ท่านพอมีฐานะ แต่เห็นแก่ตัวขี้เหนียว เปรียบพระพุทธธรรมต่ำต้อยกว่า ธรรมอื่นในโลกนี้ ท่านก็ยังฟังธรรมได้อยู่ แต่ท่านกำลังปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความไม่สำเร็จไว้แล้ว